กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ สามสิบห้า นะครับผม T H I S นะครับอ่านว่า this แปลว่านี้ใช้กับประโยคเอกพจน์เท่านั้นนะครับผม เช่นประโยคว่า this is a car นี้คือรถยนต์หนึ่งคัน
ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับนะขอขอบคุณมากๆเลยตอนนี้ ครับผมจะนำไปเผยแพร่ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับใช้ชื่อ Krunan Channel หมดเลย ขอบคุณนะครับลูกที่ใช้ชื่อว่า อะไรนี่นี่ซันนี่นะครับซันนี่ตัวทีนะครับนะตัวสีขาวมัน ให้เรามันแก่แล้วหรือเปล่าเนี่ยถึงมอง มองไม่เห็นสักทีเนี่ย โอเคครับมาเรียนกันต่อในหน้าที่ สามสิบห้า หนังสือ Enterprise ของชั้นม .ห้า นะครับ Reading and Writing นะครับทักษะการอ่านและทักษะการเขียน Word formation นะครับก็คือการ สร้าง คำศัพท์นั่นเอง Forming verb นะครับก็คือนำคำกริยานะครับนะมาสร้างใหม่ We can use this prefix to form other verbs from verbs. เราสามารถที่จะ ทำคำกริยาให้เป็นคำกริยาตัวใหม่ขึ้นมานะครับโดยการใช้ prefix pre นะครับ pre pre แปลว่าก่อนนะครับนักเรียน แต่ prefix นะครับแปลว่าคำที่นำหน้า หรือภาษาบาลีเรียกว่าอุปสรรค อุปสรรคไม่ใช่อุปสรรคปัญหาในชีวิตนะครับไม่ใช่นะครับนะคำว่าอุปสรรคของภาษาบาลีนี่แปลว่าคำที่นำหน้านะครับ ส่วน suffix นะครับนะภาษาอังกฤษ แปลว่าคำที่ตามหลังแต่ภาษาบาลีเรียกว่าปัจจัยนะครับนี่ บทเรียนมาก็จะมีความรู้ทางเรื่องเรื่องภาษาได้หลากหลายนิดหนึ่ง เช่นนะครับอภินันท์อย่างนี้นะครับนะนันทะแปลว่าเพลิดเพลินอภินะครับเป็น suffix เออเป็น prefix ครับ อภิยิ่งใหญ่ทับนะครับอาติยิ่งเกินล่วง ท่องไวยากรณ์ตอนสมัยเรียนม .หนึ่ง นะครับนะ ดังนั้นนะครับถ้า obey นะครับแปลว่าเชื่อฟัง ถ้าใส่ dis เข้าไปนะครับ dis แปลว่า พลาดนะครับหรือแปลว่าไม่นะครับนะครับ <coughs> ก็จะแปลว่า <coughs> ไม่เชื่อฟังนะครับนะ disobey ส่วน miss นะครับแปลว่าพลาดนะครับ uh, wrongly spell misspell นะ wrongly นี่แปลว่าอย่างผิดพลาดนะครับนะ คำว่า dis เนี่ยนะครับมีความหมายแปลว่าไม่ not แปลว่าไม่ ส่วน miss นะครับแปลว่าพลาดหรือแปลว่าผิดนะครับนะ เช่น spell แปลว่าสะกด ถ้า misspell ก็แปลว่าสะกดผิด เพราะ miss แปลว่าผิดอ่าแปลว่าพลาด ส่วน re นะครับแปลว่ากระทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ again Use แปลว่าใช้นะครับนะ ถ้า reuse ก็นำมาใช้ซ้ำเห็นไหมครับ ที่เราเจอกันบ่อย ดังนั้นมาข้อที่ หก นะครับ Billy has been invited to a barbecue. Billy นะครับได้ถูกรับเชิญไปร่วมงานบาร์บีคิวแห่งหนึ่ง but แต่ว่า he nervous about attending แต่เขานั้นเกิดการประหม่านะครับนะในการที่จะไปร่วม งานเลี้ยงบาร์บีคิวในครั้งนี้ because ก็เพราะว่า he won't know anyone there เพราะเขาไม่รู้จักใครเลยในงานนั้น He was uh, he has written to his friend Kurt asking for advice. เขาก็เลยเขียนอีเมลไปถามเพื่อนนะครับนะที่ชื่อว่า Gerard ว่าขอคำแนะนำหน่อย Read Gerard's reply and fill in the gaps with verbs derived from the verbs in bracket. ให้นักเรียนอ่านอีเมลนะครับนะที่เบลลี่ที่เกอรัดนะครับได้เขียนหาบิลลี่นะครับเกี่ยวกับคำแนะนำในการไปร่วมงานบาร์บีคิวในครั้งนี้นะครับ แล้วให้นักเรียนนำเอาคำกริยาในวงเล็บมาทำเป็นคำกริยาใหม่ขึ้นมา โดยที่ใช้คำว่า dis คำว่า mis คำว่า re นำหน้าเป็นต้นนะครับ Use appropriate prefix ก็คือให้ใช้คำ นำหน้าที่เหมาะสมนั่นเอง โอเคครับผม มาทำกันเลย Hi Billy สวัสดี Billy เพื่อนรัก Sorry to hear about your problem. เสียใจด้วยนะเพื่อนนะครับที่ทราบปัญหาของเธอเกี่ยวกับการไปร่วมงานบาร์บีคิวแล้วเธอเกิดความประหม่าเพราะไม่รู้จักใครเลย But I completely นะครับ ตรงนี้ agree แปลว่าเห็นด้วย ก็ใส่ dis เข้าไปนะครับ disagree ก็แปลว่าไม่เห็นด้วย That you shouldn't go to the barbecue. ผมไม่เห็นด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเธอกลัวจนไม่กล้าไปร่วมงานในครั้งนี้นะครับ เพราะอย่างน้อยเจ้าภาพเขาก็ตั้งใจเชิญ อันนี้คุณครูแปล เสริมเข้าไปนะ ความจริงแล้วประโยคมันมีแค่ว่า ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับนะที่เธอตัดสินใจจะไม่ไปงานร่วมงานร่วมงานเลี้ยงบาร์บีคิว My sister นะครับ ตรงนี้ like แปลว่าชอบ ก็ให้ใส่คำว่า dis เหมือนกันนะครับนะ dislike D I S L I K E อันนี้ก็ D I S A A G R E E นะครับ disagree แปลว่าไม่เห็นด้วย ตรงนี้ dislike แปลว่าไม่ชอบ น้องสาวของฉันหรือว่าพี่สาวของฉันนั้นไม่ชอบในการที่จะพบปะผู้คนใหม่ๆ She used to หล่อนเคย Appear แปลว่าปรากฏนะครับนะปรากฏปรากฏตัวขึ้นมาให้เห็น ปรากฏต่อประตัก ดังนั้นตรงนี้ก็ใส่ dis เหมือนกันอีกนะครับ dis disappear ไม่ได้แปลว่าไม่ปรากฏนะครับ แต่แปลว่าหายตัวไป หล่อนนั้นจะหายตัวไปนะครับ when เมื่อ we had visitors to our house เมื่อมีแขกมาเยี่ยมที่บ้าน นั่นก็หมายความว่ามีแขกมาเที่ยวที่บ้านเมื่อไหร่น้องสาวฉันจะหนีทันทีเลยนะครับ เป็นคนไม่ไม่ค่อยอยากเจอคนแปลกหน้า But แต่ว่า she learned how to deal with it and so can you. แต่นะครับนะหล่อนก็เรียนรู้นะครับในการที่จะจัดการกับปัญหาแบบนี้ แล้วเธอล่ะ เธอก็สามารถทำแบบนั้นได้นี่นะครับ ประมาณนั้นนะครับแปล ดีนะครับยังรู้จักปรับตัวนะครับนะญาติอุตส่าห์มาหาอย่างนี้นะครับนะ อยู่ๆลูกหนีหายไปแล้วนะครับ ไม่อยากเจอใครนะครับ ก็ต้องพยายามนะครับนะของอย่างนี้มันเป็นกันได้ทุกคนนะครับนะแต่ถ้าเราตั้งใจพยายามนะทุกอย่าง ทุกอย่างปรับปรุงได้หมดนะครับ Firstly นะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือ why don't you นะครับ think แปลว่าคิด ให้ใส่คำว่า re นะครับ re re rethink ก็คือคิดทบทวนนะครับ คิดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับนะ rethink ทำไมเธอจึงไม่คิดทบทวน ไม่คิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า what the barbecue will be like ว่าปาร์ตี้บาร์บีคิวนั้นมันควรที่จะมีรูปลักษณะ หรือว่าอย่างอ่ามีจัดงานแบบไหนอย่างไร เธอลองคิดดูสิ Instead of being pessimistic อ่า pessimistic แทนที่เธอจะมานั่งคิดอยู่ในแง่ลบนะครับ Instead of being pessimistic นะครับ หรือในแง่ร้าย Imagine having a good time there เธอลองจินตนาการว่ามันเป็นโอกาสที่ดี ลองคิดแบบนี้ดูสิ This way นะครับ ถ้าเธอคิดแบบนี้แล้วแล้วก็ you will have a better chance of enjoying yourself เธอก็จะได้มีโอกาสนะครับที่ดีในการที่จะได้มีความสนุกสนาน Also อย่างไรก็ตามนะครับนะ when you get there เมื่อเธอไปร่วมงานเลี้ยงบาร์บีคิว you should เธอควรที่จะ consider นะครับ แปลว่าพิจารณา ใส่ re เข้าไปนะครับ re re ที่แปลว่ากระทำซ้ำนะครับ หรือแปลว่า again ก็ให้ลองพิจารณาแล้วพิจารณาอีกนะครับว่า how other people are feeling ว่าคนอื่นๆเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรนะครับให้ลองพิจารณาดูคนที่ไปร่วมงานเนี่ยเขารู้สึกอย่างไร Maybe they're feeling shy too. มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบางคนนั้นก็จะรู้สึกขี้อายเหมือนกัน เหมือนกับที่เธอรู้สึกอยู่ตอนนี้นั่นแหละ By focusing on other people ดังนั้นเราต้องไปโฟกัสดูคนอื่นเขาด้วย You will forget about your anxiety แล้วคุณก็จะลืมความกังวลของคุณไปได้เลย Often people นะครับ โดยปกติแล้วผู้คนมักจะ understand นะครับ แปลว่าเข้าใจ ให้เปลี่ยนเป็น misunderstand นะครับ ก็แปลว่าไม่เข้าใจ หรือเข้าใจผิด Social anxiety and don't realize how difficult it is to overcome it โดยทั่วไปแล้วบุคคลจะเข้าใจผิดนะครับนะว่าความกังวลในการเข้าสังคมนั้นนะครับ ทุกคนจะเข้าใจกันผิด ดังนั้นก็อย่าไปคิดแบบนั้นนะครับนะ ลองคิดเอาชนะมันให้ได้สิ ประมาณนี้นะครับ to overcome it. But I know what you are going going through and I hope my tips help. และฉันก็หวังว่าเธอคงจะร่วมคงจะไปร่วมงานนะครับนะ และคำแนะนำของฉันคิดว่าน่าจะช่วยเธอได้บ้าง Write and tell me how you get on. แล้วหลังจากที่เธอไปร่วมงานแล้วเขียนมาเล่าให้ฉันฟังด้วยนะ Talk soon. แล้วเดี๋ยวเราค่อยพูดกันในไม่ช้านี้จากคอนรัดโอเคนะครับคุณครูเฉลยให้ละเอียดแล้วนะครับว่าคำกริยาในวงเล็บเติม pre เติม suff เติม prefix นะครับ เติมอุปสรรคอะไรเข้าไปข้างหน้า มาทำข้อที่ หก กันต่อนะครับ นั่นก็คือข้อ หก บี นะครับนะ Is the email formal or informal? อีเมลแบบนี้เป็นอีเมลเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการ ให้ให้เหตุผลด้วย ก็เลยนำคำตอบมาให้ดูอีกนะครับนะ เพราะตอบยาวนิดหนึ่ง นั่นก็คือ The email is informal because the writer used short form et cetera. Uh, example shouldn't, don't, dare. Informal language. uh, deal with it, how you get on, and omit pronouns sorry. อีเมลนี้เป็นอีเมลที่ไม่เป็นทางการนะครับนะเพราะเป็นการเขียนระหว่างเพื่อนถึงเพื่อน นั่นก็เพราะว่าอีเมลไม่เป็นทางการนั้นสังเกตได้จากการใช้ตัวย่อนะครับนะ should not เนี่ยเขาถ้าอีเมลที่เป็นทางการเขาจะใช้ว่า should not นะครับ don't ก็จะใช้เป็น do not dare ก็จะใช้เป็น dare นะครับ อันนี้เขียนตัวย่อถือว่าไม่เป็นทางการ แล้วก็ใช้ภาษาที่ไม่เป็นทางการอีกเหมือนกันนะครับ เช่น deal with it นะครับ จัดการกับมัน How you get on นะครับ คุณจะเข้ากับมันได้อย่างไร อย่างนี้เขาถือว่าเป็นภาษาที่ใช้ในในระหว่างเพื่อนกันเอง และก็เว้นประธานนะครับ เอาเว้นคำสรรพนาม เช่นคำว่า sorry นะครับ เสียใจด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ต้องใส่ประธานด้วยว่าฉันเสียใจด้วยอะไรอย่างนี้นะครับนะ อยู่ๆ sorry เฉยๆ นี่ก็ถือว่าเป็นการเขียนแบบ informal นะครับเฉลยประมาณนี้นะครับ ไปดูข้อที่ เจ็ด ครับ What advice does Conrad give to Billy? คอนรัดได้ให้คำแนะนำอะไรนะครับ แก่ Billy? What exact result does he mention? และเหตุผลนะครับที่คาดหวัง ที่เขาได้กล่าวไว้เนี่ยเขาคาดหวังผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นแบบไหนนะครับสองคำถาม ดังนั้นนี่ก็คือคำตอบนะครับนะ นี่คือคำตอบนะครับคำตอบยาวๆนี้คุณครูก็จะนำมาให้เลยนะครับ นั่นก็คือ Conrad advised Billy to imagine himself having a good time at the barbecue. Conrad นะครับให้คำแนะนำแก่เบลลี่ในการจินตนาการนะครับว่าตัวเองนั้นเจอโอกาสที่ดีแล้วนะครับ ที่จะได้ไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์บาร์บีคิว ให้คิดว่าเป็นโอกาสดี อย่าไปคิดว่าอย่าไปมองโลกในแง่ร้ายนะครับนะ pessimistic นะครับ The expected result is that he will have a better chance of enjoying himself. และผลลัพธ์นะครับนะที่คนรัดคาดหวังก็คือ ให้คิดว่านั่นคือโอกาสที่ดีนะครับ ที่จะได้มีความสนุกสนานนะครับกับเพื่อนๆกับคนอื่นนะครับนะเพราะเขาไม่รู้จัก He also advised Billy to think about how other people are feeling. แล้วก็ให้คิดว่าคนอื่นๆนะครับ เขารู้สึกอย่างไรนะครับนะคนที่รู้สึกขี้อายก็มีนะครับนะ The expected result is that นะครับผลลัพธ์ที่แท้จริงแล้วก็คือว่า if he focus on other people, he will forget his own anxiety. ถ้าเกิดว่าบิลลี่ไปโฟกัสในความรู้สึกของคนอื่นนะครับ ก็จะทำให้ลืมความกังวลของตัวเองไปได้เลย นั่นคือผลลัพธ์ที่คนรัดหวังเอาไว้นะครับ จบครับตรงนี้แปลประมาณนี้นะครับนะ ไปต่อครับข้อที่ แปด Find the phrases Conrad used to give advice and he and the expected result. Replace them with phrases from the language books. ให้หาวลีนะครับที่โครัดใช้ในการให้คำแนะนำและก็ความคาดหวังผลลัพธ์ผลลัพธ์ของความคาดหวังนั้น ให้แทนที่นะครับวลีเหล่านั้นด้วยภาษาที่ให้ไว้ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ นั่นก็คือนะครับ why don't you นะครับทำไมคุณไม่ทำแบบนั้นแบบนี้นะครับนะ ก็สามารถที่จะแทนด้วยคำว่านะครับนะ if you do like this อย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้ล่ะ แทนที่จะถามว่าทำไมคุณไม่ทำแบบนั้น ก็มาใช้ภาษาสมัยว่า if you do like this ถ้าเธอทำแบบนี้ you will จุดๆๆนะครับ นี่ข้อแรกนะครับนะที่ขีดเส้นใต้นี่คุณครูแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ ส่วน this way นะครับ การกระทำแบบนี้ให้ใช้คำว่า by doing this นะครับนะด้วยการกระทำแบบนี้นะครับ ซึ่งแปลเหมือนกัน ส่วน you should นะครับ คุณควรที่จะคุณควรที่จะนี่อาอาจจะใช้ว่า if you do like this นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับนะ if you do this ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้ หรือ you อ่า you must ก็ได้นะครับนะ you should ก็ใช้เป็น you must ก็ได้นะครับ คุณต้องทำแบบนั้นแบบนี้ใช้ได้นะครับแต่ตรงนี้เขาให้ไว้นิดเดียวเองนะครับนะไม่มาก ประมาณนี้นะครับนะคำที่ขีดเส้นใต้เนี่ยเอามาแทน by focusing นะครับด้วยการด้วยการโฟกัสไปที่นะครับ เราก็อาจจะใช้ว่า by doing this ก็ได้นะครับ ด้วยการกระทำแบบนี้ โอเคนะครับ ส่วนข้างบนนี่ give advice เดี๋ยวนะครับนะ You could also แบบนี้ก็ได้นะครับนะ you could also นี่ you should เนี่ยนะครับนะใช้เป็น you could also ก็ได้นะครับ คุณสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ได้หมดนะครับนะ this way การกระทำแบบนี้เราจะใช้ว่า I strong advise you ฉันอยากเน้นนะครับ อยากให้คำแนะนำเน้นว่าคุณต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะครับ ไปแทนคำว่า this way ได้หมดนะครับนะทุกตัว โอเคนะครับ ไปต่อข้อที่ สิบ ข้อที่ สิบเนี่ยคุณครูนำมาเฉลยให้เลยนะครับนะ นั่นก็คือ identify the reason นะครับ ให้เราเน้นในผลลัพธ์นะครับ หรือในเหตุผล for your fear นะครับสำหรับอาการความกลัวนะครับของของคุณ ให้ read about safety equipment นะครับ ให้อ่านนะครับนะอุปกรณ์ต่างๆ ในการใช้อย่างปลอดภัย understand it better and deal with it ให้เข้าใจนะครับคำแนะนำหรือหลักการใช้สิ่งนั้นๆให้ดีนะครับนะแล้วก็จัดการกับมันให้ได้ Learn how to stay safe นะครับ แล้วก็เรียนรู้วิธีที่จะทำให้ตัวเองนั้นปลอดภัยนะครับ and feel less anxious anxious นะครับ แล้วก็ให้ลดความตึงเครียดลงนะครับนะ ให้ลดความกังวลลง อย่าไปกังวลอะไรให้มันมากมาย ต่อไปข้อที่ สิบ ครับ You know your note to write your email one hundred twenty to one hundred fifty words follow the plan the plan.
แผนการที่คุณพูดไว้ในข้อที่ เก้า เมื่อกี้นะครับนะให้นะที่คุณโน้ตเอาไว้นะครับให้มาเขียนอีเมล หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คำศัพท์นะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำกับใครสักคนหนึ่ง ตัวอย่างก็คือนี่นะครับนะ จากอาลีนะครับนะอาลีนะครับนะแนะนำให้ให้แม็กทราบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะลองเรามาฟังคุณครูนันแปลกันนะครับ อาลีบอกว่า Hi Max นะครับ สวัสดีแม็กเพื่อนรัก I'm sorry to hear about your fear of sailing. ฉันขออ่าเสียใจด้วยนะครับที่เพื่อนกลัวในการออกไปแล่นเรือนะครับแล่นเรือพายเรือนั่งเรืออะไรก็ว่าไปนะที่เธอบอกว่าเธอกลัวเนี่ยนะครับผมขอเสียใจด้วยแสดงความเสียใจด้วย เดี๋ยวจะแนะนำให้ฟัง But I have some advice that I think will help. ผมมีคำแนะนำนะครับ ซึ่งสามารถที่จะช่วยเธอได้ If you can overcome your fear, I think you will end up having a great time on your sailing trip. ถ้าเกิดเธอทิ้งความกลัวไปได้นะครับ เธอก็จะได้มีความสุขในการไปล่องเรือเที่ยวในครั้งนี้ First of all นะครับ ประการแรกเลยนะครับของสิ่งทั้งหมดแล้ว why don't you try to identify why you're afraid? ทำไมเธอไม่ลองนึกดูว่าเธอกลัวมันเพราะอะไร ลองนึกดูสิครับว่าเธอกลัวมันเพราะอะไร By understanding your fear, you can deal with it better. ถ้าเกิดเธอรู้นะครับ สาเหตุของการกลัวเธอก็จะจัดการกับมันได้ดีขึ้น Also, you should read about safety equipment online. ดังนั้นเธอต้องไปค้นหาความรู้ในการทำให้เกิดความปลอดภัยในการไปล่องเรือนะครับนะไปหาวิธีไปศึกษาดูออนไลน์นะครับนะทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ว่าไปล่องเรือทำอย่างไรให้ปลอดภัยที่สุด คุณก็จะได้ไม่กลัว This way you will learn how to stay safe and sea at sea and you will feel less anxious. ถ้าเธอไปเรียนรู้แบบนั้นนะครับ เธอก็จะได้รู้วิธีถึงทำให้ตัวเองปลอดภัยนะครับ แล้วก็จะคลายความกังวลลงได้ I hope my advice helps. ฉันหวังว่าคำแนะนำของฉันจะสามารถช่วยคุณได้ I'm sure you will enjoy your sailing trip. ผมก็หวังว่าเธอคงจะสนุกสนานในการไปล่องเรือในครั้งนี้นะครับ Write and let me know how you get on. เขียนมาเล่าให้ฉันฟังด้วยนะครับว่าเธอไปเที่ยวแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง Write soon. ตอบฉันมาด่วนเลยนะเพื่อนนะ จากอาลี โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับนะทักษะการสอนของกระผมนะครับอภินันท์ นักเรียนที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ สามารถที่จะ มาเรียนดูนะครับ และก็ไปเรียนกับคุณครูประจำวิชาที่สอนเราอีกทีหนึ่งนะครับนะขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่เข้ามาเขียนว่าคุณครูสอนและเข้าใจง่ายอย่างโน้นอย่างนี้นะครับทำให้คุณครูมี กำลังใจในการที่จะผลิตคลิปดีๆออกมา เสมอนะครับ ทุกๆวัน โอเคครับ ไปต่อหน้าที่ สามสิบหก ครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ